อ่ะ ครับก่อน
กับ
<laughs> ครับ ครับ หล่อๆ อุ้ย น้ำปั่นกินส้ม อร่อยมาก อร่อยไหม เอาอีกไหม กลืนหรือยัง <laughs> เอาอีกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหมครับ เอาอีกไหมครับ อ้าว ถ้าเอามาเอา ขี่มาเอากับย่าเร็ว อ่ะ มาเอา กลืนหรือยัง นี่ ทางนี้ อ้าว ถอยได้ด้วย รถน้ำปั่นถอยได้ด้วย เอ๊ะ <laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก อิ่มหรือยังเนี่ย อิ่มหรือยังกินส้มน่ะ